เชิญครับท่าน มาถึงแล้วครับท่าน นี่ครับผม วันนี้พาท่านมาทานโอมากาเสะครับผม
สวยงามจริงๆที่นี่งดงดงามหมด
ทางโดดขอโทษครับทางนี้ครับ พามาทางนี้ครับไม่ได้พามาดูท่าน วันนี้พาท่านมาทานโอมากาเสะครับนี่ครับร้านอยู่ทางนี้ครับ
อ่า ดีมาก ถือว่าเยี่ยม
ครับผม
เมื่อกี้มึงลงมาจากทางนี้เหรอ
ใช่ครับท่าน
แล้วใครขับรถมาวะ
ขับซ้ายครับขับซ้าย
ไอสัตว์นี่โตโยต้า ขับซ้ายพ่องในวงการบันเทิงมึงก็ทำให้มันเนียนๆหน่อย ไอสัตว์มาลงฝั่งคนที่ไม่ใช่ฝั่งคนขับแล้วใครขับรถมาล่ะเดี๋ยวมึงรับจ็อบรับนายกวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมแต่งตัวหรูๆครับเพื่อให้เข้ากับร้านอาหารที่พาท่านมาทานในวันนี้ครับ
นี่แต่งตัวหรู
หรูครับผม
ไอ้เหี้ยถ้าบ้านกูเขาเรียกยาม
ยาม
หรือเขาเรียกอะไร security อ่ะมึงแต่งตัวให้มันสมฐานะกูหน่อยไม่นั้นไปไหนมาไหนกูก็ต้องอายเขาให้มันแบบให้เกียรติกูบ้าง
ให้เกียรติให้เกียรติมึงเนี่ยเหรอ
อ่า
ชุดมึง
นี่สูตรเก้าสิบนี่กูใส่แน่นปักเลยเหี้ยข้างใน
และไอ้กระเป๋าใบนี้มึงยังใช้อยู่อีกเหรอ
เอ้า
กูเห็นตอนนั้นมึงเอาไปออกทริป
นักธุรกิจนักธุรกิจนี่ไปไหนก็ภูมิฐานไอ้เหี้ย
เที่ยวปลาย ไอ้เข้าใจแต่ตอนนั้นไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปแล้วมึงเอาใบนี้ไป
เออ
ไอ้เหี้ยภาระชิบหาย อ่ะนี่ อาหารในวันนี้ที่พามาทานครับอยากจะบอกว่าคนละ แปดพัน กว่าบาทครับท่าน
จริงป่ะ
แค่มื้อเดียวครับท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อืมเอาหน้าลองทานของดีๆท่าน
กูรู้แหละว่าของเขาดีแต่บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อกู
ครับผม เฮ้ย มาแล้วแต่งตัวมาแล้วด้วย แปดพัน แป๊บเดียวท่านก็หาได้แล้ว
ที่เองพูดมาก็พูดถูก
อ่าฮะ
อดใจไม่อาบน้ำสักสี่รอบ ข้าก็น่าจะมีตังกินกับเขาได้
<laughs> พอดีเป๊ะเลยรอบละ สองพัน ชักว่าวเอาก็ได้
มึงเนี่ยกูสอนไม่เคยจำเลย
ครับ
ที่กูส่งไปเรียนวัตกรรมเนี่ยมึงไม่เรียนรู้มารยาทเลยหรือไงว่าออกมานอกสถานที่เนี่ยอย่าพูดคำหยาบมีการศึกษาหน่อยไอ้สัตว์
เอ้ยท่านพูดอยู่
ไหนๆแล้วก็มาละ
ครับ
เราไปเลยดีกว่า
เชิญครับ
ไม่น่าเชื่อ
อ่า
ว่าร้านจะโปร่งนั่งสบายขนาดนี้
เฮ้ยท่าน อุ้ยลุกรีบลุกเสียลุกคนรวยหมดนี่ครับร้านฮังเก็ตสึครับท่านก็เดี๋ยวเราเชิญเข้าไปเลยครับท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับท่านโอ้โหมาถึงแล้วครับท่านนี่ครับสวัสดีครับเป็นไงครับท่าน
โอ้ ไอ้ต้าไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แถวบ้านเลยว่ะ
ไม่เหมือนอยู่แล้วครับท่านดูนี่ทางร้านจัดที่ไว้ให้เราสองที่แล้วครับ ครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ซ้อมไว้เผื่อวันหนึ่งนั่งวีลแชร์
เชฟขออนุญาต recheck เบื้องต้นครับผมเบื้องต้นคุณผู้ชายแจ้งเข้ามาไม่แพ้อาหารนะครับ
ครับ
มีแพ้อาหารไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
ส่วนมากก็จะไปแพ้เรื่องราคามากกว่าครับ
ครับผม คอร์สนี้จะมีประมาณ สิบแปด item นะครับ
สิบแปด
สิบแปด item วันนี้ผมเชฟแบ็กนะครับยินดีรับใช้นะครับ
อ๋อครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คอร์สแรกครับผมตัวนี้เป็น Japanese จุนไซนะครับเป็นยอดอ่อนของบัวนะครับที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับความพิเศษของเขานะครับเขาจะสร้างวุ้นคอลลาเจนขึ้นมาครอบตัวเองนะครับคนญี่ปุ่นเขาจะมีความเชื่อนะครับว่ามีสรรพคุณทางยาครับผมสามารถลดไขมันในหลอดเลือดได้นะครับแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งครับผม เชฟจะปรุงรสชาติให้เปรี้ยวนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยครับผม
เป็นไงบ้างครับท่าน
เรียกน้ำย่อยจริงๆ
burn burn ครับท่าน
อะไร
burn
เมื่อคืนผมก็เบิร์น
ตัวนี้จะเป็นอุซุกุริครับผมปลาที่เราใช้จะเป็น Japanese halibut นะครับหรือว่าซามิคาเรครับผม
อ๋อรู้
ไอ้ ไม่รู้
อ้าวเขาจะอ้อทำไม
ความพิเศษของปลาชนิดนี้นะครับจะเป็นปลาที่อาศัยอยู่พื้นทะเลนะครับอยู่ติดก้นทะเลเลยนะครับก็จะเป็นปลาในตระกูลพวกปลาตาเดียวนะครับ
อ๋ออุ้ยอย่างนี้ก็แบบ หาหาจับยาก
อ่าเหมือนปลาตีนสมุทรปราการมั้ย
แล้วก็ ครับ
<laughs> ไม่ไม่เหมือนเริ่มเลยครับท่าน จิ้มจิ้มลงไปเลยครับท่าน
เหรอ
อ่า
เอานิดๆพอเดี๋ยวเสียรสชาติ
อ่า
ผมเคยดู YouTube มา
เฮ้ย <laughs> โถนึกว่าเคยกิน อืม
บอกเชฟเอาแบบนี้จาน
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อยครับ
เฮ้ยผมขอลองมั่งท่าน
อืม อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
กินข้าวมาแล้วไม่อยากเล่าอ่ะ
อืมหอม อร่อยมากครับเชฟ
โออิชิอิตาดากิมาชิ
ลิงตัวแบบไหนครับ
item นี้จะเป็นอันกิโมะนะครับ อันกิโมะเป็นตับของปลาอังโกะนะครับ
โอ
วัตถุดิบจากฮอกไกโดครับผมก่อนเสิร์ฟเชฟจะ
้
smoke ด้วย mixed berry bubble gum นะครับ
อื มหอมมากครับ
ที่สุดในโลก
ท่านท่านท่าน
อันดับที่สามสิบสามครับผม
ค่อยๆท่าน ท่านเสียลุกเสียลุก
ละลายในปากเลย
ครับท่าน โออิชิ
มีใครอ่ะ
ไม่ใช่ชาเขียว ญี่ปุ่นไงเวลาแบบอร่อยไงพูดว่าโออิชิ
สำหรับซูชิคำแรกของเราเป็นปลาชิมาจินะครับหรือว่า skipjack จากนางาซากิครับผม สำหรับ texture ของปลาชนิดนี้นะครับ จะมีความกรุบเด้งนะครับเนื้อปลาจะแน่นนะครับกล้ามเนื้อของเขาจะควบแน่นกับไขมันอย่างพอดีนะครับเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วนะครับ เขาได้รับฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าเป็นปลาทูยักษ์หางแข็งนะครับ
ฟินมากเลยครับ
ครับผม
ค่อยๆกลืนลิ้มรสข้าวแบบอุ่นแล้วก็ เนื้อปลาแบบอื้อหือ
เนื้อปลาเด้งมาก
มาก ขอบคุณครับ
คำนี้เป็น Japanese herring นะครับ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
วัตถุดิบตัวนี้จากฮอกไกโดครับผม
โอ้ขอบคุณครับผม
เป็น radish Japanese radish pickle นะครับ
แต่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ผมเคยเห็นใน YouTube
อ่า
เวลาเขามาร้านโอมากาเสะเขาจะมีชนซูชิกันถ้าเขามาสองคน
อ่า จริงเหรอ
จริง
เขาชนทำไม
ก็เหมือนแบบ ดีใจอะไรเงี้ยที่ได้ทานอาหารอร่อย เหมือนฉลองอะไรเงี้ย
เขาไม่กินไปเลยเหรอมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเย็นนะ
งั้นรีบชนรีบทานครับท่าน
อ๋อ มันโดนความเปรี้ยวของมะนาวไปก่อนพอมันหลุดความเปรี้ยวของมะนาวเข้าไปปึ้งเจอรสอาหารเนี่ยมันแบบว้าวมันดึงขึ้นมาแบบ เป็นมัน
ไม่เป็น
เหมือนมิติอ่ะ เดินเข้าประตู
ปึ๊บ
เรามองมันธรรมดา
อ่า
อาหาร แต่พอมันเข้าปากปุ๊บมันดึงเราไป ฟื้นไปที่ คุยกับคนอย่างมึง กูส่งไปเรียนวัตกรรมไม่รู้เรื่องเลยเงี้ยนะ
ตัวนี้เป็นเคคานินะครับ ปูขนจากฮอกไกโดนะครับ หรือว่า hairy crab ครับผม
ของแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาจัดมาสวยกูไม่กล้ากิน อ๋อมันเป็นเนื้อ เป็นเนื้อปูอีกชั้นหนึ่งอีก
ใช่
โอ้โห หิวปะเนี่ย
น่ากิน อยากกิน
เป็นเนื้อปูอีกชั้นหนึ่ง อ๋อเนื้อปูแท้ๆแบบนี้ เหมือนอาหารที่กินเนี่ย มันละลายเองอะ ส่วนมากมันละลายเองอะ
เหมือน ตรงกับคำละลายในปากของแท้
เออเนี่ย นี่ยายกูมันกินได้เลยเนี่ยไม่ต้องเคี้ยว
พอดียายไม่มีฟัน
อ้าว
item นี้เป็นซึริพินกินะครับ หรือว่า rockfish คือความพิเศษของปลาชนิดนี้นะครับ เป็นปลาที่ไม่สามารถเพาะพันธุ์เลี้ยงได้นะครับ เราจะต้องจับจากธรรมชาติเท่านั้นครับผม
อืม
แล้วก็เขาจะอยู่ลึกลงไป
อืม มีความ
สองร้อย เมตรลงไปนะครับ
อืม ถึงว่าเลี้ยงไม่ได้
ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ คนญี่ปุ่นยกให้เป็น Red Diamond of the Sea ครับผม
โออิชิ
มีเผ็ดปลายลิ้น ตอนเข้าไปตอน นิดหนึ่ง มันจะมีการดึงรส ครับบวกกับข้าวอุ่นๆแล้วตัวเนื้อปลาที่แบบ กำลังดี ไม่นิ่มไปไม่แข็งไป
item นี้เป็นคาวากิครับผม คาวากิหรือว่าปลาหน้าวัวนะครับ ที่เขาชื่อปลาหน้าวัวเพราะว่าเขามีเขาจริงๆนะที่ on top ด้านบนก็จะเป็นตับของเขานะครับ ปลาตัวนี้จะมี signature อยู่ที่ตับนะครับ ตับของเขาจะมีความนุ่มละมุน creamy และก็มันนะครับ
ทุกครั้งที่กิน
อืม
เหมือนน้ำลายมันออกเพิ่มอ่ะ อยู่กูเป็นลมบ้าหมูอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็น item ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น black abalone นะครับ หรือว่าคุโรอาวาบิจากมิยาเอะนะครับ ไซส์ที่เรานำมาเสิร์ฟในคอร์สนี้จะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ จะมีน้ำหนักตัวถึง สี่ร้อย กรัมต่อตัวครับผม ซึ่งหอยเป๋าฮื้อที่มีไซส์ขนาดนี้จะต้องมีอายุ สาม ปีขึ้นไปนะครับ
มีความข้นแบบ มีความ เข้มข้นแบบความเข้ม นิดๆแล้วตัดกับมันข้นมันเข้มแต่ว่า มันกลม
อร่อยมากครับผมเชฟ ขอบคุณครับ
ครับผม item นี้เป็น
ไม่ใช่กลิ่นธูป
โนโดกุโระนะครับ คนญี่ปุ่นยกให้เป็น King White Fish นะครับปลาตัวนี้เป็นราชาของปลาเนื้อขาว
เหมือนกินอยู่ในเตาถ่านนะ จริง
อืม มี กลิ่นควันชัดมาก
เนื้อมันแน่นนุ่มแล้วก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
นะ
ละลาย
ละลายหายไป
กูคุยคุยไปเนี่ยแม่ง เกิด
ยังไม่ทันได้กลืนเลย
ก้อนน้อยๆลงไปก็มันมีเอฟเฟกต์หมดทุกอันเลยนะคือมันเหมือนไม่ได้อยู่ในแต่ลิ้นอะมันเหมือนแบบมันขึ้นสมองหรือการแบบนึกคิดหรือ หรือมันพาออกไปไหนไม่รู้อะ
เดี๋ยวเชฟจะเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นพวก bluefin tuna นะครับผมเป็นปลาเนื้อแดงนะครับ
อืม
ก่อนเข้าสู่ปลาเนื้อแดงเดี๋ยวเราเราจะเคลียร์รสชาติกันก่อน เป็นผลไม้จากยามานาชินะครับ อิชิโกะแล้วก็องุ่นเขียวชิมสเต็กครับผม
อืม
นี่อีกแล้วเขา
ก่อนเสิร์ฟเชฟจะนำมาน็อกกับ
เล่นมิติกับเรา
liquid ไนโตรเจนก่อนนะครับ ให้เขาเย็นจัดนะครับ
อ๋อ
ให้เนื้อเขาฉ่ำ
อ๋อเขาเคลียร์ลิ้นเคลียร์อะไรแบบนี้นี่เอง
อื้อหือ
ตัวนี้จะเป็น marinated bluefin tuna ส่วนเนื้อแดงนะครับ อากามิสุเกะครับผม on top ด้วยคาเวียร์นะครับ แล้วก็ ทองคำ
สดชื่นเลยเหมือนเล่นน้ำเลย
เย็น
นุ่มแบบ ละลายเนี่ยไม่ต้องพูดถึง สาหร่ายเนี่ยปกติเรากินกันนะ สาหร่ายละลายแล้วนะ แต่เนี่ย เนื้อหรือวัตถุดิบละลายก่อนสาหร่ายอ่ะ ปึ้ง
มีโชว์อีกแล้วมีโชว์
item ต่อไปเป็นโอโทโร่บุรินะครับ เป็น bluefin tuna ส่วนท้องครับผม ก่อนเสิร์ฟเชฟจะนำมาบุริก่อนนะครับ จะเห็นนุ่มละลาย
นี่กูเคี้ยวลิ้นคนอื่นอยู่ปะเนี่ย มันมันนุ่มยังอ่ะ
มันละลายเรื่อยๆ
อืม เชฟเอาสำลีให้ผมมันเนี่ย มันมันแตกละลายแล้วก็นุ่มมากละลายเรื่อยๆแล้วก็มีโดนแบบ ของความเป็นเนื้อปลาแบบโผล่ขึ้นมา
ต่อไปเชฟจะเสิร์ฟอูนินะครับ เป็นอูนิตัวนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ยน้องแอมโคตรชอบเลย
อูนิ
อืม
เป็นโอกาวะบาคุนอูนิ จากฮอกไกโดครับผม
ฉ่ำ ดีมากอูนิแบบเต็มๆไม่คาวเลย ที่ทานมาไม่มีคาวสักอย่าง
กูพาลูกเมียมากินนี่ทุกอาทิตย์ได้เลย
โอ้เลยว่ารวย
บ้าไปแล้วตอนนี้
มันไม่ได้เรียกแค่การมากินอาหาร เรียกว่าเหมือนมาดูโชว์ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอาหารการทำ เหมือนแบบ คิดคิดทุกเม็ดคิดทุกชั้น
วันนี้ผมเชฟแบ็กนะครับ แล้วก็น้องฟองนะครับยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชายมากครับผม
อืมขอบพระคุณมากครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับท่านสำหรับโอมากาเสะ ที่ผมพามาทาน ท่าน
ก็อิ่มมากอิ่มจริง
เป็นไง มื้อนี้ประทับใจไหมครับเห็นใส่สูทมาทั้งวัน ข้างใน เห็นเสื้อขาว มันเป็นแขนกุดเหรอเนี่ย แล้วกุดตัดตัดเองด้วย
ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณคนดู
อ่า
ที่วันนี้ได้ทานอาหารร่วมกัน กับคนดูทางบ้านด้วย
อ๋อเราก็ทานคนดูก็ทาน
อ่าแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
นี่แหละครับร้าน
ฮัง
ฮันเกสึ
ฮังเกสุ
อ่าร้านฮันเกสึนะครับขอบคุณร้านฮันเกสึมากๆนะครับผม
ฮังเกสุ ต้องบอกก่อนเลยว่าวัตถุดิบเนี่ย
อืม
มันหายาก
ใช่
แล้วก็พรีเมียมจริงๆมันก็เป็นไปตามราคาแต่วันนี้
ใช่ ใช่
อย่างน้อยเราได้ลองว่าเกรดพรีเมียมเหมือนได้ลองขับเฟอร์รารี่
อ่าจะไม่ลองได้ไง
อ่าได้ลองขับ ลัมโบกินี่มีโอกาสมันจะไม่ลองได้ไง
อ่า
อ่าวันนี้ลองสัตว์กูไม่ขี้จริงๆอ่ะกูบอกเลย ไม่ขี้อ่ะไปละ
เหมือน เหมือนเมา
เอากับ พนักงานญี่ปุ่นไง
อืมเหมือนคนเหมือนแบบ เมากับดึกเมียไม่ให้เข้าบ้านอ่ะ